นี่ไม่ใช่ไมโครเวฟที่ยกมาจากเซเว่นแต่เป็นไมโครเวฟบ้านๆธรรมดาที่บ้านรวย โดยเจ้าไมโครเวฟsmeg เครื่องนี้ มาอาการที่เสียบปลั๊กแล้วไฟไม่เข้า เปิดไม่ติด เดี๋ยวเรามาดูด้านในไมโครเวฟเครื่องนี้ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า โดยลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นไมโครเวฟ built-in เมื่อแกะฝาออกมาแล้ว ด้านในก็จะเหมือนกับไมโครเวฟทั่วๆไป ในเมื่ออาการมันเปิดไม่ติด เดี๋ยวเรามาเช็คฟิวส์ที่อยู่ทางเข้าก่อนเลย โดยจะใช้มัลติมิเตอร์ปรับย่านปี๊บปี๊บและจ้วงไปที่ฟิวส์ได้เลย ถ้ามันเงียบกริบ แสดงว่าฟิวส์ขาด 100%แต่อย่าเพิ่งดีใจแล้วเปลี่ยนฟิวส์เสียบปลั๊กทันที เพราะว่าการที่ฟิวส์ขาดเนี่ย มันจะต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งช็อต อาจจะเป็นภาค switching หรือภาคระบบไมโครเวฟก็ได้ครับ เริ่มที่ตัวแรกแมกนีตรอน ถ้าขั้วของมันเนี่ยช็อตลงโครงก็อาจเป็นสาเหตุทำให้ฟิวส์ขาดได้ครับ แต่ถ้าวัดขั้วกับขั้วจะได้0โอห์มนะครับ ถ้ามันไม่ช็อตขั้วกับโครงจะต้องเป็น infinity อย่างในเครื่องนี้แมกนีตรอนไม่ได้ช็อตลงโครงครับ ลำดับต่อมาวัดฟิวส์พร้อมค่าความต้านทานของขดลวดแรงดันสูง ถ้ามันไม่ขาดแล้วค่าความต้านทานยังปกติ จะได้ค่าความต้านทานประมาณ 200 โอห์มอ่ะ ถ้าไม่เชื่อและไม่ชัวร์ถอดฟิวส์ high volt มาวัดนอกรอบให้ดูครับ ได้0โอห์มไม่ขาด ลำดับถัดมาวัดตัวเก็บประจุหรือ capacitor ครับ ด้วยย่านการวัดอัตราการเก็บประจุ ผลลัพธ์ของเครื่องนี้ไม่สามารถวัดได้ มีความเป็นไปได้สูงที่ capacitor จะช็อตครับ เราก็สามารถใช้ย่านปี๊บปี๊บตรวจสอบว่า capacitor ของเราเนี่ยมันช็อตหรือเปล่า ถ้ามันปี๊บค้างแสดงว่า 100% capacitor ช็อตครับ ผลลัพธ์ของเครื่องนี้ capacitor ช็อต 100%มันก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องนี้ฟิวส์ขาดนั่นเองครับ และตัวสุดท้ายเป็นไดโอดแรงดันสูงที่เราจะต้องใช้มัลติมิเตอร์ย่านคูณ 10K เริ่มจากการตรวจสอบ bias ตรง สายสีดำจับทางไดโอดที่ต่อเข้ากับตัว capacitor ส่วนสายสีแดงจับที่โครงครับ ลักษณะนี้จะเป็นการ bias ตรงกระแสไหลเข็มมิเตอร์จะตีขึ้นมาครับ หากเรา bias กลับหรือสลับสาย ผลลัพธ์เข็มจะต้องไม่กระดิก ถือว่าไดโอดใช้ได้ครับ อย่างในที่นี้เราเจอตัวช็อตเป็น capacitor แล้ว ก็จะต้องทำการหาอะไหล่มาเปลี่ยน แต่อย่างในที่นี้ผมจะทดลองตัดระบบไมโครเวฟออกไปก่อน โดยการถอดสายไฟที่วิ่งเข้าหม้อแปลงไมโครเวฟครับ จากนั้นอาจจะหาฟิวส์หรือหลอดไส้เนี่ยมาใส่แทนได้เลย เพื่อที่เราจะดูว่าระบบควบคุม switching controller ยังโอเคอยู่หรือเปล่า จะได้ไม่ต้องวิ่งไปซื้ออะไหล่หลายเที่ยว อย่างในที่นี้ถือเป็นความโชคดีที่มันช็อตแค่ตัว capacitor อย่างเดียวสังเกตว่าเครื่องยังสามารถเปิดติดได้ ก็สรุปนะครับ เครื่องนี้ก็จะมี capacitor ที่ช็อตส่งผลทำให้ฟิวส์ main เข้ามาเนี่ยขาด อาการของเครื่องก็เลยเปิดไม่ติดนั่นเอง ตอนแรกก็มีความหวั่นใจว่าระบบภาคจ่ายไฟ switching อาจจะช็อตได้ เพราะตอนที่เปิดฝาออกมาแอบส่อง IC switching จะเป็นตระกูล LNK นั่นเอง และย้ำครั้งสุดท้าย นี่ไม่ใช่ไมโครเวฟเซเว่น